ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนี่เนาะพี่น้องเนาะวันพฤหัส ที่ 22 พฤษภาคม 2568นะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 68 ลาวพัฒนาออก 778 789ครับเลขล่างก็ออก87นะพี่น้องเนาะ มีแต่7กับ8กับ9พี่น้องเอ้ย เลข ชุดที่พ่อแต้มสรุปให้ก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มาจักตัวเลยพี่น้องเอ้ย เด่น6รอง5ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมึงดู7 8 9มีแค่นี้นะพี่น้องเลข3ตัว นะครับ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายได้พี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมากับเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง นี่ครับวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อแต้ม บนล่างวิ่งรูด6กับ7พี่น้อง6กับ7ก็มาแต่7นะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่อ แต่ว่างวดนี้เน้นบนนะพี่น้องเด้อเน้นบนอย่างเดียว นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ 23นะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาพ่อแต้ม 4กับ5นะพี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้อง ครับ4 5 6 1 2 3นะครับ แต่ว่าเน้นบนนะพี่น้องเน้นบนอย่างเดียวนะครับ41 42 43 51 52 53นะครับ ครับเน้นพี่น้อง ครับเน้นบนได้พี่น้องเด้อ ไก่กระห้องพ่อไก่พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งลูด เน้นบน 4 กับ 5 นะพี่น้องเนาะชุดเต็มชุดวิ่งกับ 4 5 6 นะครับ 1 2 3 ครับลัก 6 มากระจับบ่ได้พี่น้องเด้อ ครับ 6 1 6 2 6 3 ไปประมาณนั้นแหละพี่น้อง ครับ เอาผิดพลาดประการไหนพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญได้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม